รัฐบาลที่จะแก้ปัญหาต่างๆของประเทศนี้ได้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องไทยกัมพูชาด้วยเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลใหม่ที่มาหลังจากการเลือกตั้งถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าถึงแม้นะครับสมมติถึงแม้มองไป2เดือนข้างหน้าสมมติว่าคุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งจริงๆไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยพรรคประชาชนเราประกาศชัดว่าเราเป็นฝ่ายค้าน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่านายกคนใหม่จะชื่ออะไรส่วนผสมของพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นยังไงเนี่ยเราเอาตัวเลขมากางดูเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ายังไงต้องมีพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดคนยังมีความไม่ไว้วางใจอยู่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตนระหว่างครอบครัวของผู้นำพรรคเพื่อไทยกับครอบครัวของผู้นำกัมพูชาเนี่ย
ครับ
มันจะมากระทบต่อการดำเนินนโยบายเนี่ยนั่นหมายความว่ารัฐบาล ใหม่ที่อาจจะถูกตั้งขึ้นมาภายใต้สภาชุดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีพรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะไม่สามารถถูกปลดล็อกไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าอยากจะมีรัฐบาลที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้จริงนะครับและทำให้สังคมไม่มี
ครับ
ข้อคำถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตนของสองครอบครัวที่อาจจะมาแทรกแซงเรื่องของนโยบายสาธารณะเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นรัฐบาลใหม่ที่มาหลังจากการเลือกตั้งเลยอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงบอกว่าการมีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วเนี่ยน่าจะทำให้รัฐบาลสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ
กรณีของกาสิโนเนี่ยสังเกตไหม
เออ
หลังจากกาสิโนคืนไปเงียบเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
จริงๆต้องมีอีกมาหลายคลิปมากเลยต้องมีอีกหลายคลิปนะ
มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเขาดิวเขาแลกกันหรือเปล่า
ค่ะ ก็นี่ไงคือจากกรณีที่บอกว่าจะมี1 2 3 4 5ใช่ไหมคือเราอย่างที่บอกนั่นแหละคุณพริษฐ์พูดถูกคือ การเมืองเนี่ยระหว่างสองประเทศเนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรเลยถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องส่วนตัวของสองครอบครัวนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องของตระกูลฮุนกับเรื่องของตระกูลชินอ่ะมันควรจะไปไฟกันเองด้วยตระกูลคุณไม่เกี่ยวกับประเทศชาติอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการที่รัฐบาลแพทองธารยังอยู่และอยู่คาแบบนี้มันเป็นอุปสรรคสำหรับการแก้ไขปัญหาในทุกๆมิติอ่ะไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้านการเมืองด้านความมั่นคงทางด้านต่างๆนะคะนอกจากนั้นแล้วความไว้วางใจกันด้วยอ่ะ
คิดว่าเขาดิวกันอยู่ไหมคือมันเป็นความน่าบังเอิญอย่างหนึ่งในวันที่มีการถอนร่าง
ค่ะ
Entertainment Complex ออกมา
ค่ะ
ถอนร่างออกมาเสร็จสับปั๊บปรากฏว่า คุณทักษิณพูดล่ายาวมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ตัดขาดกับฮุนเซน
ค่ะ ค่ะ
แต่แปลกตรงที่อินฟูฮุนเซน
ค่ะ
เงียบ
เงียบไปเลยเพราะว่า Entertainment Complex ถอยแล้วไงคุณสังเกตไหมคุณทักษิณเนี่ยปกติถ้าเกิดเขา ไม่มั่นใจอะไรอ่ะเขาจะไม่ออกมาเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่เงียบไป15วันช็อกเรื่องกรณีที่ลูกโดนปล่อยคลิปช็อกนานไปไหมตั้ง15วันนะ
นั่นน่ะสิ ก็แน่น่ะสิ
จะลูกออกมากอบกู้ลูกตอนที่แบบเหลือแต่ซากปรักหักพังอ่ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าระหว่างนั้นไปเคลียร์อยู่
ในระหว่าง15วัน พี่ติ่ง มัลลิกาเชื่อว่ามีการเคลียร์กันระหว่างสองครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แน่นอนและเคลียร์อยู่จนกระทั่งมาถึงสภาก็ปรากฏว่าคาสิโนก็ถอยไปเลย
อ๋อแลกระหว่างคาสิโน
ค่ะ
กับการไม่ปล่อยคลิปเหรอ
กับการไม่ปล่อยคลิปหรือใดๆหรือมากกว่านั้นอีกก็ไม่แน่ใจ
เหรอครับ
และหลังจากนั้นก็เป็นการแสดง
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ